ลดความอ้วนต้องจำกัดไขมันหรือจำกัดคาร์โบไฮเดรตกันแน่ JaJah PharmaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าจริงๆแล้วบางคนก็บอกว่าเฮ้ยลดความอ้วนน่ะเราต้องลดตัวคาร์โบไฮเดรตบางคนก็บอกว่าลดความอ้วนเนี่ยมันต้องไม่กินไขมันสรุปมันคืออะไรกันแน่จะบอกว่าอย่างนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตหรือว่าไม่ว่าจะเป็นไขมันเนี่ยก็สามารถทำให้เราอะค่ะมีพลังงานเก็บอยู่ในร่างกายได้เหมือนกันถ้าเรากินเกินหรือแม้แต่กระทั่งโปรตีนเองต่อให้เรากินเกินมันก็สามารถเก็บเอาไว้เป็นแหล่งพลังงานในอนาคตได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะกินอะไรอะค่ะถ้าเรากินเกินเนี่ยยังไงมันก็สามารถเก็บเอาไปเป็นน้ำหนักเอาไปเป็นส่วนเกินในร่างกายได้ทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะถ้าอยากรู้ว่าแล้วลดความอ้วนเนี่ยมันต้องยังไงกันแน่ก็อย่าลืมติดตามช่อง JaJah PharmaTalk เอาไว้ดีๆนะคะแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้หรือเราจะใช้ช่องทาง Open Chat เพื่อคุยกันส่วนตัวกับจ๋าเลยก็ได้นะคะ JaJah PharmaTalk อยากให้คนไทยมีสุขภาพดีทั้งประเทศค่ะ